อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาไปเที่ยวห้า ห้าสถานที่เที่ยวนะครับ ที่ผมที่ที่ที่ผมอยากไปมากที่สุดนะครับ โดยเราจะเริ่มจากประเทศไทยนะฮะอ่าที่ ที่แรกที่ผมอยากจะไปก็คือเกาหลีใต้นะครับ ถัดไปก็คือญี่ปุ่น ถัดไปอีกก็คือประเทศ ออสเตรเลีย ออสเตรเลียนะฮะ ต่อไปประเทศที่ผมอยากไปต่อก็คือสหรัฐอเมริกา และที่สุดท้ายนะครับก็คือ เอ่อ ก็คือ ไหนวะไหนวะ โอเคประเทศอียิปต์นั่นเอง โอเคก็ครบรอบพอดีนะฮะ อ่า โดยสถานที่แรกนะครับที่เราจะไปก็คือเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้ ก็คือโซลย่านช้อปปิ้ง ย่านช้อปปิ้งเมียงดงหรือ มยองดงนะครับ อ่าเป็นที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมายมากกว่าหนึ่งล้านคนต่อวันเลยนะครับ มีตลาดนับไม่ถ้วน และมีของกินอีกมากมาย ต่อไปนะครับที่ที่สองนะครับ ก็คือ ประเทศญี่ปุ่นนะฮะก็คือโตเกียวย่านอากิฮาบาระ เป็นย่านที่โด่งดังเรื่องเทคโนโลยีอนิเมะเกม แน่นอนว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบเอ่ออนิเมะเอามากๆและอยากจะไปเป็นอันดับต้นๆหรือเป็นอันดับหนึ่ง ที่อยากไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ต่อไปนะครับ ที่สามก็คือออสเตรเลียนะฮะก็คือทะเลสาบสีชมพูหรือฮอลลีเออร์ ถึงแม้จะมีทะเลสาบสีชมพูแบบนี้นะครับมากมายในโลกแต่ทะเลสาบนี้เป็นทะเลสาบ สีชมพูจริงๆเลยนะครับไม่มี ไม่ได้เกิดจากตะกอนแสงสะท้อน หรือสาหร่ายในน้ำนะครับ ก็อยากไปเห็นด้วยตาตัวเองเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นสีชมพูจริงไหม เป็นไปได้ก็อยาก อยากเอา น้ำใส่ขวดกลับบ้านเลยนะฮะ ต่อไปที่ที่สี่นะฮะก็คือสหรัฐอเมริกาก็คือฮอลลีวูดนะครับ อืมเป็นที่รวมนักแสดงมากมาย เป็นไปได้ก็อยากไปถ่ายรูปกับทอมฮอลแลนด์ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทอมฮอลแลนด์คือใครนะฮะก็คือคนนี้นะฮะก็คือคนที่ เป็นสไปเดอร์แมนนั่นเอง ต่อไปครับอันดับที่ห้านะฮะก็คือ อียิปต์นะครับ อียิปต์ประเทศ อียิปต์ก็คือมหาพีระมิดกีซ่านะครับ เป็นหนึ่งใน เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของของโลกยุคโบราณนะฮะ แน่นอนว่ามันถูกถูกสร้างขึ้นในช่วงของกษัตริย์คูฟูนะครับ ราวสองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตศักราช หรือประมาณ สี่พันหกร้อย ปีที่แล้วนะครับ ผมแน่นอนนะครับ มันเป็นสิ่งโบราณ ผมก็อยากไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งเหมือนกันนะฮะ อ่า ขอจบการนำเสนอ